ทอบทอบทออีทีไม่เอกที่บทที่สิบเก้าวรรณายุ ไม้เอกไม้โทไม้ตีไม้จัตวา กออากากออากาไม่เอกะกออากาไม่โทกะกออากาไม่ตีกะกออากาไม่จัตวากากออาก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 า ตออีตีตออีตีไม่เอกตีตออีตีไม่โทตีตออีตีไม่ตีตีตออีตีไม่ตาตวาตีตอ ตีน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 
ทีทีทีสิลูก
ตีนตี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 ปอเออปุม ปออูปูไม่เอปูปออูปูไม่ทอปูปออูปูไม่ตีปูปออูปูไม่จัตว่าปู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 
เว้เก่งมากเยี่ยมเยี่ยม
แล้วอันนี้มั่งทาบทาบทาอีทีไม่เอกที่บทที่แปดสระโอบอโอบตอโอโตซอโอโซไม่เอกโซ คอโอคอ ทอโอโถหอโอโหลอโอลหอโอโห
โมโหมอโอโมหอโอโหสิลูก
มอโอมหอโอโมโห นี่นะ จออุจุพออุปุพออุพุดออุดุชออุชุยออุยุ พอเอเพหอเอเหกออากะฟอเอไฟกาไฟงอเอแงปอเอเวพอตามอจอเอเจตามแจ
อืม
ก็อ่านได้แต่มัน
เอาเกเรเด้อ
ก็ได้ คอเอเกลอเอเลเกเลทอเอเทยออายาเทยาตออาตาคอเอเคตาเควอเอเวลออาลาเวลาสออาสากอเอเกสาเกหอเอเฮหออาเฮฮา
อืมอันนี้สิลูก
อันนี้เหรอ ตออีตี ตออีตีสออีสี ตออาตาสออีสีตาสี ตออาตาสออีสีมออีมีลออาลา
นอนาลูก
นออานา
ดออีดี
นาตาสีมีนาดี นออานาตออาตาสออีสีมออีมีลออูลูปออูปู
งองออูงู
งออูงู
อืม
นาตาสีมีรูงู
เออเก่งมาก
ลอ
ดอ
นอนออานาตออาตาสออีสีมออีมีลออูลูปออูปู
ดอ
นออานานาตาสีมีรูปูนะ
โอเคเก่งมาก